One, two, three, come on!
Come on, come on.
ชมใกล้ๆดูสิ สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์นะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้มาพามาชมสวนดอกไม้กันนิดหนึ่งนะคะ ด้านในก็ได้ยินว่าทำเป็นอุโมงค์สวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็ด้านฉากหลังก็ที่เห็นอยู่นี่ก็สวยค่ะ ทุกคนค่ะ ชมดอกไม้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ชมไปจนจบคลิปเลยนะจ๊ะนะคะ อะไรครับพ่อใหญ่พ่อใหญ่บอกว่าต้องเข้าไปในอุโมงค์นี้นะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวโตโต้พาเข้าไปในอุโมงค์แห่งนี้ค่ะ ว่าเขาทำจะใดกัน โอ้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 อุโมงค์ต้นไม้ค่ะทุกคนค่ะ อุโมงค์ต้นไม้สวยงามมากค่ะเขาทำเป็นอุโมงค์สวยงามจริงๆ ยอมรับเลยค่ะกับความงามนะคะเขาทำเป็นหน้าต่างด้วยนะคะ แต่ละจุดให้เราเห็นนะคะโอ้สวยงามมากค่ะทุกคนค่ะโอ้ยตรงนี้ดูสิเขาทำเป็นอุโมงค์วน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 แล้วมีจุด แต่ละจุดมีหน้าต่างด้วยค่ะดูกันให้เพลินไปเลยค่ะสำหรับคนชอบต้นไม้ดอกไม้ดูซิอุโมงค์เขาทำเป็นหน้าต่างหน้าต่างหน้าต่างเป็นจุดให้เราโผล่ดูได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะสวยงามชมเพลินเลยค่ะ ก็ทำดีจริงๆนะคะทุกคนค่ะ เป็นอุโมงค์ต้นไม้ร่มรื่นเย็นสบายเชียวค่ะ นะคะ ดูสิ แล้วก็ทำเป็นหน้าต่างเป็นจุดๆนะคะ ทำเป็นหน้าต่างเป็นจุดเป็นจุดเป็นล็อกเนี่ยค่ะให้เราโผล่ดูได้นะคะ สิโอ้ ดอกไม้ค่ะ สีม่วงกับสีชมพูนะคะ ทำเป็นหน้าต่างเป็นประตูแต่ละจุดให้เราเดินเข้าไปหรือโผล่ดูก็ได้ค่ะแล้วแต่คุณชอบนะคะ เข้ามาดูใกล้ๆสิ ดอกสีม่วงนี่ก็สวยค่ะ ทีนี้โตโต้ก็จะเข้าไปในสวนกุหลาบนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันใกล้ๆนิดหนึ่งนะคะ ฮัลโหล ตอนนี้ก็เห็นดอกไม้ทางนี้ก่อนนะคะ ดอกอะไรไม่รู้ค่ะ แต่รู้ว่างามมากค่ะ อุ้ยดอกกุหลาบเขาก็ โผล่ออกตามรั้วตามสวนงามไหมพ่อใหญ่ สวยไหม สวยงามไหม
สวยมาก
สวยมากค่ะสันวา อุ้ยค่ะสวยค่ะทุกคนค่ะ สวยงามจริงๆ นี่แหละค่ะโซนสวนกุหลาบนะคะ ก็จัดได้สวยงามจริงๆค่ะ สีนี้ก็สวยค่ะทุกคนค่ะ กุหลาบสีนี้สวยงามเชียวค่ะ สีสวยงามมากออกส้มออกเหลืองออกชมพูค่ะ นะคะ กุหลาบก็สวยค่ะ สูงมากเลยนะคะ พาชมสวนดอกไม้กันนิดหนึ่งนะคะ ช่วงเช้าๆช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเราค่อยไปชมเมืองกันเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ สวยงามค่ะพี่น้องค่ะ ดูสิ แต่ละพันแต่ละนี้นะคะ งามมาก สวยจริงๆค่ะทุกคนค่ะ ชมเพลินเลยนะคะ ด้านหลังโอ้โห สวยค่ะทุกคนค่ะ ยอมรับว่าสวยจริงๆค่ะ นี่ค่ะ ชมใกล้ๆดูสิ ดอกกุหลาบหลากหลายสายพันธุ์มากนะคะทุกคนค่ะ ส่วนทางนี้ก็ ดูสิคะถ้าเขาทำเป็นสวน สวยค่ะ ชมไปเพลินๆด้วยกันเลยนะคะ ถ้าย้อนแสงหน่อยก็ขออภัยกันด้วยค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ดอกอะไรไม่รู้รู้แต่ว่างามค่ะ เขาทำเหมือนเขาวงกตนะคะ ให้ทุกคนเดินได้นะคะ เดินเข้าไปนะคะ มาตอนเช้าๆอย่างนี้แหละค่ะดี ถ้าตอนสายบ่ายมาผู้คนก็จะเยอะนะคะพ่อใหญ่ขา บอกได้คำเดียวว่าสวยและก็งามมากค่ะ งามจริงๆนะคะ ต้นสูงท่วมหัวโตโต้เลยนะคะทุกคนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปชมสวน ชมดอกไม้ดอกกุหลาบและดอกไม้อื่นๆ หลากหลายอย่างนะคะ หวังว่าทุกคนคงชอบกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณและสวัสดีนะคะ ตามกันไปเรื่อยๆนะคะ หลากหลายสถานที่ของเมืองนี้จ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ